สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคงณบ้านโนน ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มีสาระ เล็กๆน้อยๆ ที่จะนำมาบอกกล่าว ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่เลี้ยงไก่ ครับวันนี้ จากประสบการณ์ที่ที่เลี้ยงไก่มา ก็คือ กรณีที่ไก่เขาไข่ ซ้อนกัน ปกติไข่ซีแม่นี่ เพิ่นจะไข่ซ้อนหั่งกันนะครับเด้อ ก็คือเพิ่นจะซ้อนหั่งอยู่ สองหั่งนี่ เวลาเพิ่นกกไข่ เพิ่นก็จะมากกซ้อนกันตามที่รูปผมส่งให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ทีนี้วิธีแก้ไขปัญหาเฮาก็คือ ยกเมียเพิ่นออกมา ไว้กระตาไข่ แล้วก็เอาไข่มาให้เพิ่น เฮาก็เบิ่งแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะว่าจะเอาให้เพิ่นหั่งละจักตัว ครับ หลังจากที่แยกให้เพิ่นละ ลุงคงสิพาเบิ่งอีกมื้อว่าเพิ่น จะกกบ่ กกตามที่เฮาแยกให้เพิ่นบ่ ถ้าเพิ่นบ่กกก็จั่งค่อยว่ากันเทื่อหนึ่ง จริงๆแล้วลุงคง ว่าง มีไก่แม่อยู่ ห้าแม่ ลุงคงว่าง กระต่ายเพิ่นเลือกอยู่เจ็ดใบครับ กระต่ายไข่ไว้อยู่เจ็ดเจ็ดจุดด้วยกัน แต่บัดทีนี้เวลาไข่เพิ่นจะมาไข่แค่สองแห่งนี่ ปัญหาของเพิ่นเนี่ยคือเนื่องจากว่า ไก่เถิกตัวนี้น่ะเพิ่นบ่ทำหน้าที่ หาหั่งให้ไก่แม่ ซึ่งไก่แม่เพิ่นก็เลยต้องมาไข่ ไข่ร่วมกันอยู่สองกระตานี่ เวลากกไข่เพิ่นกกพร้อมกันครับผมลุงคงก็เลยแยกแยกออกมา เป็นสองสองกระตานี่ เดี๋ยวมื้อเช้าลุงคงสิพามาเบิ่งว่า ไก่สี่ตัวนี่ เพิ่นจะอยู่ตามตำแหน่งที่เฮาเอาไว้เพิ่นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจากที่เฮา แยกแยกห้างให้ไก่ที่เพิ่นไข่ซ้อนกันแล้ว มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ ที่สามแล้วครับ เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าหลังจากที่เฮาแยกห้างให้เพิ่นละ เพิ่นยังกกไข่ของเพิ่นบ่ ครับลองมาเบิ่งครับว่าการที่เฮา แยกรังให้เพิ่นไก่ที่เพิ่นซ้อนรังกัน หลังจากที่แยกไข่แยกหยังให้เพิ่นกกแล้ว เพิ่นยังกกอยู่บ่ ครับ หลังจากที่เฮา มาเบิ่งมื้อนี้มื้อที่ มื้อที่สามแล้ว หลังจากที่เฮาแยกไข่ให้เพิ่น ก็ปรากฏว่าเพิ่นก็ยังแหมบอยู่ ตามที่เฮา แยกให้เพิ่นอยู่นะครับเด้อ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดครับที่เจอปัญหาคือกันกับลุงคง ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้เบิ่งว่าจะได้ผลบ่ สำหรับลุงคงแล้ว รู้สึกว่าได้ผล ปกติแล้วไก่ซีแม่นี่เพิ่นจะไข่อยู่สองห้างนี่ ก็คือห้างละประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าหน่วย หรือว่าจะกกไข่เพิ่น เพิ่นก็จะมาส้นกันตามรูปภาพที่ที่ลุงคงถ่ายไว้เนาะ ก็คือเฉพาะห้างนี้ ก็จะ ประกบกันอยู่สามตัว จะมีอีดำ แล้วก็ ลายตัวนี้ แมบอยู่นี่สามตัว หลังจากที่เราแยกเพิ่นออกมาแล้ว อ่าลักษณะการแยกก็คือเอาแม่เพิ่นออกมาก่อน แล้วจึงค่อยเอาไข่มาให้เพิ่น แล้วก็เอาไข่เพิ่นเบิ่งนำเด้อครับเด้อ ให้เพิ่นรู้ว่าหม่องเพิ่นแมบนี่มีไข่ ครับหลังจากที่เวลาผ่านไปสามมื้อแล้ว ก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ยัง ยังกกไข่ที่เราแยกให้อยู่แสดงว่าได้ผล สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหากท่านผู้ชมท่านใดเกษตรกรท่านใดที่ที่เลี้ยงไก่ ประสบปัญหาคือกันกับลุงคงก็ลองเอาไปเทียบเบิ่งครับเพื่อได้ผล แต่ว่าของลุงคงนี่ ก็รู้สึกว่าจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหลังจากที่แม่เพิ่น บ่แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกเทื่อนึงแล้วจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ว่าเพิ่น ได้ลูกทั้งหมดกี่ตัว อัตราการรอด เดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงคงด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม